สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วน รวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสบางสถานการณ์อาจจะสลับกันได้ อาจจะเกิดขึ้นแล้วอาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วย จะได้รับชมรับฟังได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ชาริออตนะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ <coughs> หกเหรียญค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่หกถ้วยค่ะ ไพ่สิบถ้วยนะคะ ไพ่สามดาบค่ะ ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ และเอาคำนะคะได้เป็นไพ่สิบดาบค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมเห็นสามดาบสิบดาบขึ้นมานะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อืม อย่าเพิ่งตกใจ ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมมีไพ่ Major Arcana เข้ามาในพื้นดวงของคุณนะคะ หนึ่งใบถ้วนๆเลยนะคะ ก็คือไพ่ Chariot ตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนนี้นะคะ คุณจะต้องต่อสู้ คุณจะต้องเป็นนักสู้ คุณจะต้องเป็นนักรบ คุณจะต้องเข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจนะคะ คุณถึงจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ ไม่รู้สึกว่าที่ผ่านมา มันหนักมันเหนื่อยใช่ไหม แต่ไม่รู้สึกว่าอุปสรรคต่างๆที่คุณพยายามที่จะต่อสู้ฝ่าฟันมันนะคะ มันกำลังจะผ่านพ้นไป อ่า สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่คุณเขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคปัญหาก่อกวนจิตใจกำลังจะจบลง ไพ่สิบดาบขึ้นมาบอกว่ากำลังจะจบลง คุณกำลังจะเหมือนกับจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ จะได้เกิดใหม่อะไรประมาณนี้ ขอให้คุณสู้นะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใส เสมอนะคะ ตรงนี้ใช้ได้กับคุณเลยในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมในเรื่องราวของการงาน การงานคนที่ว่างงานอยู่แล้วกำลังหางานนะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้งานได้รับการเมตตานะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีอ่านะคะ แต่คุณต้องสู้นะ แต่คุณต้องแข่งขันนะ เออ เหมือนกับเวลาคุณไปสมัครงานนะ มันจะเขาเรียกว่าจะมีแคนดิเดตจะมีคู่แข่ง อ่า ตัวคุณก็เก่งค่ะ แต่คุณมีคู่แข่งคุณก็ต้องงัดไม้ตายของเราออกมา แสดงศักยภาพให้เขาเห็นว่า เอ้ย เราทำงานได้ เรามีศักยภาพ เราคู่ควรแล้วก็เหมาะสม แล้วคุณจะได้รับการยอมรับ และคุณจะได้รับการให้โอกาสนะคะ สำหรับ คนที่ทำงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย โยกย้ายยังไง อ่า หนึ่งคือมีโอกาสที่คุณจะจบนะคะ กับที่ทำงานเก่าไปเริ่มที่ทำงานใหม่ แล้วมีโอกาสที่คุณจะจบจากที่ทำงานเก่าไปเริ่มต้นใหม่ในที่ทำงานที่เก่ากว่านั้น อ่า มีเกณฑ์โอกาสที่คุณนะคะ จะได้กลับไปทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานเก่า อ่า เจ้านายเก่า หัวหน้าเก่า อ่า องค์กรเดิม องค์กรเก่าที่คุณเคยทำ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะกลับไปทำนะคะ ใน ใน ในองค์กรบริษัทเก่าๆ หรือว่ากลับไปร่วมงานกับคนเก่าๆ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม แต่ถ้าถามว่าคุณไม่ได้อยากจะไปเนี่ย คนที่ไม่ได้อยาก ไม่ ไม่ได้มี ไม่ได้มี อ่า เพื่อนร่วมงานเก่าเลยเก่าๆ หรือคุณไม่อยากจะกลับไปทำงานที่เก่าแล้ว อ่ะ คุณทำต่อไปตรงนี้ได้ไหม ได้ค่ะ ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่า อ่า จะมีการเดินทาง จะมีการโยกย้ายประมาณว่าคุณอาจจะย้ายภายในสาขา ย้ายภายในองค์กรอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ปัญหาในการทำงานมี มีเข้ามาจุกจิกกวนใจมากมาย แต่คุณสามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ สำหรับคนที่ อ่า เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการ เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็น เขาเรียกว่าไม่ ไม่ได้เป็นลูกน้องใครนะคะ เป็นนายตัวเองนะคะ เดือนนี้ทำมากได้มากค่ะ ยิ่งเหนื่อยยิ่งได้ ยิ่งทำยิ่งได้นะคะ ดังนั้นต่อสู้ สู้ๆเข้าไว้นะคะ คู่แข่งมีค่ะ แต่เราก็ต้องอย่ายอมแพ้ แต่เราต้องมีพละกำลังแรงกายที่ดีด้วยนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้ออเดอร์นะคะ หรือว่าจะได้รับการช่วยเหลือ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี หรือว่ากัลยาณมิตรเก่าๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับนะคะ คนที่มีเขาเรียกว่าลูกน้องบุตร ลูกน้องบริวารนะคะ เนาะ เป็น เป็นเจ้าของบริษัท เป็นเจ้าของแบรนด์ เป็นเจ้านายตัวเอง มีลูกน้องนะคะ ก็ปัญหามีค่ะ จุกจิกนะคะ จุกจิกนะ ปัญหาแบบว่าแบบขาดล่ามาซ้ายอะไรประมาณนี้นะคะ มีนะคะ ก็ต้องรู้จักที่จะใช้เหตุผลนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันไปนะคะ ในเรื่องราวของการเงินนะคะของชาวราศีกุมลัคนากุมการเงินไพ่เงินที่ขึ้นมามีหนึ่งใบก็คือไพ่หกเหรียญนะคะการเงินคุณน่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลรับผิดชอบก็ใช่ค่ะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นการมันเป็นภาระรูทีนนะที่คุณจะต้องแบบ จ่ายในทุกๆวันทุกๆเดือนอะไรอย่างนี้นะคะเออนะแต่ก็อย่างน้อยก็มีจ่ายค่ะไม่ได้ขาดแคลนอะไรนะคะปัญหาจุกจิกเล็กน้อยที่ต้องใช้เงินแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆค่ะไม่ได้ไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะก็การเงินก็ดีอยู่นะคะสำหรับนะคะ คนที่ ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในเรื่องราวของโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่บอกเลยว่าไม่มีนะโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีนะคะแต่ว่าโชคที่จะเข้ามาหาคุณจะเป็นโชคที่เป็นโอกาสอ่าที่เป็นพวกเขาเรียกว่าที่เป็นของกินอ่าลาภปากหรือว่าโอกาสที่ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาโอกาสที่จะได้อ่าโอกาสใหม่ๆในการทำมาหากินอะไรประมาณนี้นะคะอืม การงานการเงินการงานการเงินนะคะโชคลาภไปแล้วนะการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมให้ทำบุญนะคะเกี่ยวกับ แสงสว่างทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะคะนะทำบุญเกี่ยวกับ ผู้พิการผู้ยากไร้คนไร้บ้านนะคะเด็กกำพร้าอ่านะคะหรืออาจจะเป็นทำบุญเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับ ความเป็นตายอ่าโลงศพผ้าห่อศพนะคะบริจาคเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกว่ามูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือคนนะคะหรือนะคะแก้เคล็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือการบริจาคโลหิตบริจาคเลือดนะคะตรงนี้ดีมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมทำบุญสวดมนต์ทำบุญด้วยสวดมนต์ด้วยภาวนาด้วยถือศีลด้วยจะดีมากๆนะคะ สำหรับในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกุมลัคนากุมให้ระมัดระวังค่ะนะคะกระดูกทับเส้นประสาทนะคะปวดตั้งแต่ท้ายทอยนะคอบ่าไหล่หลังเอวสะโพกก้นกบนะคะลามไปถึงขาเลยถึงน่องเลยนะคะตรงนี้ระมัดระวังมากๆมากๆมากๆถึงมากๆที่สุดนะคะใครที่มีโรคประจำตัวมีเกณฑ์ที่จะผ่าตัดนะคะโรคหัวใจนะคะโรคหลอดเลือดนะคะโรคความดันโลหิตสูงนะคะตรงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ในเรื่องราวของ ความรักนะคะเดี๋ยวเมย์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปนึงเพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะแต่ตรงนี้เดี๋ยวเมย์จะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนก็แล้วกันสำหรับความรักคนโสดคนโสดนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมานะคะคนใหม่มีเข้ามาไหมมีเข้ามาเช่นเดียวกันจะมีทั้งคนใหม่คนเก่าเข้ามาก็อยู่ที่คุณค่ะว่าคุณจะเลือกใครหรือคุณจะไม่เลือกใครก็ได้อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะก็ มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่จะจบความสัมพันธ์อ่าแต่เป็นการจบจากคนคุยกลายเป็นคนรักนะคะแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะคนที่มีอ่ะคนที่มีแฟนแล้วก่อนคนที่มีแฟนแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าขอกันแต่งงานขอกันเป็นขอเขาเรียกว่าขอขอแต่งงานนะคะ มีการวางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้นนะคะคนที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์มีน้องนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักรักสามเศร้านะคะพ่อแม่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ชอบเราพ่อแม่ฝ่ายเราไม่ชอบเขาอะไรก็ตามนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะจบนะคะปัญหาต่างๆนี้จบจบแล้วเลิกนะคะจบแล้วเลิกกันก็คือต่างคนต่างแยกย้ายอะไรกันประมาณนี้นะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไปให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ